อันนี้จะเป็นเหรียญนิกเกิลนะคะเหรียญถวายพระเพลิงเหรียญนิกเกิลค่ะ อ่านรายละเอียดเนาะเราเคยเห็นแต่เหรียญเราก็ไม่รู้รายละเอียดคือเป็นไปเป็นมายังไงอะไรเนี้ยนะคะ ดูนิดนึงเนาะค่ะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าแห่งพระราช แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เป็นพระโอรสใน พระบาทสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร ไม่อ่านดีกว่ามั้งคะเดี๋ยวเป็นอ่านผิด <laughs> เนาะไม่อ่านดีกว่ามาคุยกันเฉยๆดีกว่าเนาะ ค่ะเป็นเหรียญถวายพระเพลิงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้านะคะเมื่อวันที่อ่าเขาก็รายละเอียดตรงนี้อ่านได้อยู่เดี๋ยวเพราะถ้าไปอ่านอ่านรายละเอียดที่นั่นนะเดี๋ยวป้านาจะสะกดผิดอะค่ะนะคะเดี๋ยวจะความหมายก็จะผิดไป ตลอดเจ็ดสิบปีแห่งการครองราชย์พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ ของประชาชนทรงตั้งมั่นอยู่ใน ทศพิธ ราชธรรม ทรงอุทิศกำลังพระวรกาย และกำลังสติปัญญา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจ อเนกอนันต์เพื่อประโยชน์สุขของปวงประ ของปวง อาณาประชาราษฎร์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมราชบพิตร ทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยและนานาชาติเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่สิบสามเดือนตุลาพศสองห้าห้าเก้าเวลา สิบ ห้าจุดห้าสอง น.สิริ พระชน พรรษา ปีที่แปดสิบเก้านะคะ ตามข้อมูลอันนี้คือที่ที่พูดเพราะว่ามีอ่านตามหนังสือนะคะหลักฐานอ้างอิงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องเล่านะคะเป็นเรื่องที่มี มีข้อมูลหลักฐานเนี่ยค่ะ กรมธนารักษ์สำนักกษากรมธนารักษ์กระทรวงการคลัง อันนี้ก็เป็นรูปด้านรูปเหรียญเนี่ยอันนี้ก็เป็นพระกรณียกิจของพระองค์ แล้วก็นี่ค่ะเหรียญอันนี้จะเป็นเหรียญนิกเกิลเหรียญเขาจะมีทำ ทองคำนิกเกิลทองแดง แล้วก็เงิน ราคาจอง นิกเกิลราคาจองอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะจองหนึ่งร้อยบาทแต่ตอนนั้นใหม่ๆแรกๆเคยขายกันราคาได้ราคาสูงอยู่นะ ได้ราคาสูงแต่ตอนหลังนี้เอ่อทางกรมเขาปรับราคาขึ้นเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะคะกรมจำหน่ายหนึ่งร้อยยี่สิบบาทตอนหลังราคาจองหนึ่งร้อยบาทมาดูเหรียญอื่นกันต่อเนาะ